วันนี้ขอเสนอนิทานเรื่อง แมวจอมขโมย เป็นนิทานที่ให้ข้อคิด สาระดีๆ รวมถึงคติสอนใจสำหรับเพื่อนๆ น้องๆทั้งหลายเป็นอย่างดี ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในแถบชนบท มีชาวนาคนหนึ่งแก่เลี้ยงไก่เอาไว้หลายตัวด้วยกัน มีไก่ตัวหนึ่งมีลูกอยู่หลายตัวด้วยกัน เช้าวันหนึ่ง แม่ไก่พาลูกๆ ออกไปเดินเล่นรอบบ้านและพาลูกๆหากินอาหารเรื่อยไป จนได้พบกับเจ้าแมวตัวแสบที่แกล้งหลับอยู่ เจ้าแมวเห็นแม่ไก่ไม่สนใจ ในใจมันคิดจะจับลูกไก่กิน จึงอาศัยจังหวะที่แม่ไก่เผลอมันก็จับลูกไก่มากินทันที สักพักแม่ไก่เห็นว่าลูกไก่หายไปตัวหนึ่ง มันจึงร้องเรียกหาลูกของมัน พอดีเจ้าของบ้านได้ยินจึงเดินออกมาดูว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ก็พบว่าลูกไก่หายไปหนึ่งตัว เขารีบออกตามหาจนพบเจ้าแมวตัวแสบนอนอยู่อย่างสบายใจ จึงหยิบไม้ไล่ตีมันทันที เจ้าแมวจึงร้องถามว่า โอ๊ย ท่านมาตีข้าทำไมนี่ ก็เจ้าแอบกินลูกไก่ของข้านะสิ เจ้าแมวถามว่าใครบอกท่าน ท่านรู้ได้อย่างไร อย่ามากล่าวหากัน เจ้าของบ้านตอบ แมวปฏิเสธแก้ตัวว่า ข้าเปล่านะ ข้าไม่ได้กินนะ ท่านอย่ามาใส่ร้ายข้าสิ เจ้าของบ้านโมโห จึงพูดว่าเจ้านี่มันโกหกแบบหน้าด้านๆ ถ้าเจ้าไม่ได้กิน ทำไมที่มุมปากของเจ้าถึงมีขนไก่ติดอยู่ล่ะ เจ้าแมวจำนนต่อหลักฐานจึงยอมถูกทำโทษแต่โดยดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ทำผิดมักมีพิรุธให้จับได้เสมอ